หม่องเสือฮ้องไห้นะครับ นี่ผมก็จะแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งเฮ็ดนะครับ นี่เฮ็ดท่อนนี้นะครับผม เฮ็ดกินนะครับ เนี่ยท่อนที่มันเป็นเสือฮ้องไห้นี่เฮาสิเอาไว้ก่อนนะครับ เราสิแบ่งครึ่งไว้เฮ็ดกินนะครับพี่น้อง แล้วก็ทีนี้ครับผักหอมผักชี ผักหอมผักชีจีน แล้วก็นะครับใบมะกรูด แล้วก็มะนาว แล้วก็ดีน้ำพรนะครับเฮาสิมาเฮ็ด เฮาสิเฮ็ดแนวกินกินนะครับผมเช้านี้ ทางนี้ก็ ครับนึ่งข้าวไว้นะครับ นึ่งข้าวนะครับผม ก็ นั่นแหละครับผม ข้าวครับ เมนู เมนูจะเป็นจั่งใดเราจั่งค่อยไปชมกันนะครับไปเบิ่งว่าหน้าตามันสิเป็นตากิน ปานใดนะครับผม <coughs> ครับ เราก็รวนมาแล้วนะครับผมเราก็เฮ็ดรวนมาแล้วนะครับ นะครับ อันนี้เราก็ซอยผักนะครับผม เราก็ซอยผักไว้แล้วนะครับ ใส่ นั่นเลยนะครับผม ใส่พริกใส่พริกใส่เกลือใส่ข้าวคั่วเลยนะครับ ผงชูรสนะครับ พริกแล้วก็ผงชูรสนะครับผม แป้งแซ่บแป้งนัว แล้วก็เกลือ เกลือบ้านเฮานะครับหยอดลงไปครับ หยอดหลายบ่ได้ครับ มันเค็ม ครับผม แล้วก็ ใส่ข้าวคั่วก่อนนะครับ จัดไปครับ ใส่ข้าวคั่วอีกจักหน่อย ครับเราก็ใส่ผักลงเลยนะครับปึ๊บ นี่ใบหูดนะครับใส่ผักใส่ใบหูดนะครับ ซอยลงนำกันนะครับหอมพี่น้อง โอ้กลิ่นหอมเลยพี่น้อง แล้วก็เราก็ บักนาวนะครับ เราบีบมะนาวใส่นะครับ ครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็เอาใส่ พริกใส่ข้าวคั่วใส่นั่นเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยหอมนะครับพี่น้อง อืมชิมเหมือนกันพี่น้อง ชิมเหมือนกัน ได้การครับพี่น้องได้การ เป็นไงครับพี่น้อง เป็นได้กินบ่หน้าตาเป็นได้กินนะครับ อืม รสชาติก็ได้แล้วนะครับ เอาเตรียมกินได้เลยครับ